แบบฝึกหัด สามจุดหกจุดหนึ่ง การเปรียบเทียบระยะเวลา หน้า เจ็ดสิบเก้า ถึงหน้า แปดสิบ ข้อ หนึ่ง เติมคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า ข้อ หนึ่ง ย่อยนะคะ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที กับ หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบ นาที นักเรียนจะเห็นว่าในหน่วยชั่วโมงนะคะ เป็น หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากัน ดังนั้นให้นักเรียนเปรียบเทียบในหน่วยนาทีนะคะ สามสิบ นาที น้อยกว่า สี่สิบ นาที ดังนั้น หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที ก็จะน้อยกว่า หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบ นาทีนะคะ เติมคำว่าน้อยกว่า ข้อที่สองค่ะ สอง ชั่วโมง สิบห้า นาที กับ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที ในหน่วยชั่วโมงเป็น สอง ชั่วโมงกับ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงมากกว่า หนึ่ง ชั่วโมง ดังนั้น สอง ชั่วโมง สิบห้า นาที มากกว่า หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที ข้อที่สามค่ะ สี่ ชั่วโมง ห้า นาที กับ สี่ ชั่วโมง ห้าสิบ นาที ในหน่วยชั่วโมงนะคะ เป็น สี่ ชั่วโมงเท่ากัน ให้เปรียบเทียบในหน่วยนาที ห้า นาที น้อยกว่า ห้าสิบ นาที ดังนั้น สี่ ชั่วโมง ห้า นาที น้อยกว่า สี่ ชั่วโมง ห้าสิบ นาที ข้อที่สี่นะคะ สาม ชั่วโมง สิบสาม นาที กับ สาม ชั่วโมง ยี่สิบสอง นาที หน่วยชั่วโมงนะคะ เป็น สาม ชั่วโมงเท่ากัน พิจารณาหน่วยนาที สิบสาม นาที น้อยกว่า ยี่สิบสอง นาที ดังนั้น สาม ชั่วโมง สิบสาม นาที น้อยกว่า สาม ชั่วโมง ยี่สิบสอง นาที ข้อที่ห้าค่ะ เก้า ชั่วโมง สามสิบ นาที เจ็ด ชั่วโมง ห้าสิบ นาที เก้า ชั่วโมง มากกว่า เจ็ด ชั่วโมง ดังนั้น เก้า ชั่วโมง สามสิบ นาที มากกว่า เจ็ด ชั่วโมง ห้าสิบ นาที ข้อที่หกนะคะ สิบ ชั่วโมง สามสิบเจ็ด นาที กับ สิบสอง ชั่วโมง แปด นาที สิบ ชั่วโมง น้อยกว่า สิบสอง ชั่วโมง ดังนั้น สิบ ชั่วโมง สามสิบเจ็ด นาที น้อยกว่า สิบสอง ชั่วโมง แปด นาที ข้อที่เจ็ดนะคะ เก้า ชั่วโมง ห้าสิบสาม นาที กับ แปด ชั่วโมง ห้าสิบแปด นาที เก้า ชั่วโมง มากกว่า แปด ชั่วโมง ดังนั้น เก้า ชั่วโมง ห้าสิบสาม นาที มากกว่า แปด ชั่วโมง ห้าสิบแปด นาที ข้อที่แปดนะคะ สิบห้า ชั่วโมง สี่สิบเก้า นาที กับ สิบห้า ชั่วโมง สามสิบเก้า นาที ในหน่วยชั่วโมงเป็น สิบห้า ชั่วโมงเท่ากัน พิจารณานาทีนะคะ สี่สิบเก้า นาทีมากกว่า สามสิบเก้า นาที ดังนั้น สิบห้า ชั่วโมง สี่สิบเก้า นาที มากกว่า สิบห้า ชั่วโมง สามสิบเก้า นาที ข้อที่ เก้า ค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามสิบเจ็ด นาที กับ ห้าสิบเอ็ด ชั่วโมง สิบ นาที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง น้อยกว่า ห้าสิบเอ็ด ชั่วโมง ดังนั้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามสิบเจ็ด นาที น้อยกว่า ห้าสิบเอ็ด ชั่วโมง สิบ นาที ข้อที่ สิบ สามสิบ ชั่วโมง ยี่สิบ นาที กับ สาม ชั่วโมง สี่สิบ นาที สามสิบ ชั่วโมง มากกว่า สาม ชั่วโมง ดังนั้น สามสิบ ชั่วโมง ยี่สิบ นาที มากกว่า สาม ชั่วโมง สี่สิบ นาที ต่อไปหน้า แปดสิบ นะคะ ข้อ สอง เติมคำว่ามากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ มีตารางกิจกรรมมาให้นะคะ เป็นกิจกรรมของออมสิน และมีระยะเวลาในการทำกิจกรรมค่ะ กิจกรรมแรกนะคะ อ่านหนังสือ หนึ่ง ชั่วโมง ห้า นาที ปลูกต้นไม้ สอง ชั่วโมง สามสิบ นาที ช่วยแม่ทำขนม หนึ่ง ชั่วโมง สิบ นาที ช่วยพ่อล้างรถ สอง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที เล่นปิงปอง หนึ่ง ชั่วโมง ห้า นาที มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ เวลาที่ใช้อ่านหนังสือ กับเวลาที่ช่วยแม่ทำขนมนะคะ ให้เติมคำว่ามากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ เวลาอ่านหนังสือนะคะ คือ หนึ่ง ชั่วโมง ห้า นาที ส่วนเวลาที่ช่วยแม่ทำขนม คือ หนึ่ง ชั่วโมง สิบ นาทีนะคะ ในหน่วยชั่วโมงเป็น หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากัน ให้พิจารณาหน่วยนาทีนะคะ ห้า นาที น้อยกว่า สิบ นาที ดังนั้น เวลาที่ใช้อ่านหนังสือ น้อยกว่า เวลาที่ช่วยแม่ทำขนมนะคะ ข้อที่สองค่ะ เวลาที่ใช้ปลูกต้นไม้กับเวลาที่ช่วยพ่อล้างรถ ปลูกต้นไม้ใช้เวลา สอง ชั่วโมง สามสิบ นาที ช่วยพ่อล้างรถ สอง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที ในหน่วยชั่วโมงเท่ากันนะคะ สามสิบ นาทีน้อยกว่า สี่สิบห้า นาที ดังนั้น เวลาที่ใช้ปลูกต้นไม้ น้อยกว่า เวลาที่ช่วยพ่อล้างรถนะคะ ข้อที่สามค่ะ เวลาที่ใช้เล่นปิงปองกับเวลาที่ใช้อ่านหนังสือ เล่นปิงปองใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงห้านาที อ่านหนังสือใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงห้านาทีนะคะ ดังนั้นเวลาที่ใช้เล่นปิงปองจะเท่ากับเวลาที่ใช้อ่านหนังสือ ข้อที่สี่ค่ะ เวลาที่ใช้ปลูกต้นไม้กับเวลาที่ช่วยแม่ทำขนม ปลูกต้นไม้ใช้เวลาสองชั่วโมงสามสิบนาที ช่วยแม่ทำขนมใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสิบนาที สองชั่วโมงมากกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ ดังนั้นเวลาที่ใช้ปลูกต้นไม้จะมากกว่าเวลาที่ช่วยแม่ทำขนมค่ะข้อที่ห้าค่ะ เวลาที่ช่วยพ่อล้างรถกับเวลาที่ใช้เล่นปิงปอง เวลาที่ช่วยพ่อล้างรถคือสองชั่วโมงสี่สิบห้านาที เวลาที่ใช้เล่นปิงปองคือหนึ่งชั่วโมงห้านาที สองชั่วโมงมากกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ ดังนั้นเวลาที่ช่วยพ่อล้างรถจะมากกว่าเวลาที่ใช้เล่นปิงปองนะคะ ข้อที่หกค่ะ เวลาที่ช่วยแม่ทำขนมกับเวลาที่ใช้เล่นปิงปอง ช่วยแม่ทำขนมคือหนึ่งชั่วโมงสิบนาที เล่นปิงปองหนึ่งชั่วโมงห้านาที ในหน่วยชั่วโมงนะคะ คือหนึ่งชั่วโมงเท่ากัน ให้เปรียบเทียบหน่วยนาที สิบนาทีมากกว่าห้านาที ดังนั้นเวลาที่ช่วยแม่ทำขนมจะมากกว่าเวลาที่ใช้เล่นปิงปองนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ เวลาที่ใช้ปลูกต้นไม้กับเวลาที่ใช้อ่านหนังสือ เวลาที่ปลูกต้นไม้คือสองชั่วโมงสามสิบนาที อ่านหนังสือคือหนึ่งชั่วโมงห้านาที สองชั่วโมงมากกว่าหนึ่งชั่วโมง ดังนั้นเวลาที่ใช้ปลูกต้นไม้จะมากกว่าเวลาที่ใช้อ่านหนังสือ ข้อที่แปดนะคะ เวลาที่ใช้อ่านหนังสือกับเวลาที่ช่วยพ่อล้างรถ เวลาที่ใช้อ่านหนังสือคือหนึ่งชั่วโมงห้านาที เวลาที่ช่วยพ่อล้างรถคือสองชั่วโมงสี่สิบห้านาที หนึ่งชั่วโมงน้อยกว่าสองชั่วโมง ดังนั้น เวลาที่ใช้อ่านหนังสือจะน้อยกว่า เวลาที่ช่วยพ่อล้างรถนะคะ ข้อที่ เก้า ค่ะ เวลาที่ใช้ปลูกต้นไม้กับเวลาที่ใช้เล่นปิงปอง เวลาที่ใช้ปลูกต้นไม้คือ สองชั่วโมง สามสิบ นาที เวลาที่ใช้เล่นปิงปองคือ หนึ่งชั่วโมง ห้า นาที สองชั่วโมงมากกว่า หนึ่งชั่วโมง ดังนั้น เวลาที่ใช้ปลูกต้นไม้จะมากกว่า เวลาที่ใช้เล่นปิงปองนะคะ ข้อที่ สิบ ค่ะ เวลาที่ช่วยแม่ทำขนมกับเวลาที่ช่วยพ่อล้างรถ เวลาที่ช่วยแม่ทำขนมคือ หนึ่งชั่วโมง สิบ นาที เวลาที่ช่วยพ่อล้างรถคือ สองชั่วโมง สี่สิบห้า นาที หนึ่งชั่วโมงน้อยกว่า สองชั่วโมง ดังนั้นในข้อ สิบ นะคะ เวลาที่ช่วยแม่ทำขนมจะน้อยกว่า เวลาที่ช่วยพ่อล้างรถ